สวัสดีพี่น้อง อยู่กับช่องบักเด็จ channel ครับผม สืบเนื่องจาก ผมเฮ็ดคลิปปลากัดเนาะ อี พี ที่สามสิบ อี พี ที่สามสิบผมเฮ็ดคลิปปลากัด ผมไปถ่ายปลากัดอยู่สวนจตุจักรเนาะ ก็เลย แบบติดใจติล่ะ อยากเลี้ยงเนาะ เห็นมันงาม อยากเลี้ยง มื้อนี้ผมก็เลย ไปซื้อปลากัดมาเลี้ยง จริงๆแล้วผมเลี้ยงบ่เป็นดอก ก็สิมาหัดเลี้ยงอะนะ สิมาหัดเลี้ยงหัดเพาะ ก็เลยไปหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มา ก็ไปสวนจตุจักรนะครับ มื้อนี้ได้ปลามาสี่ สี่ตัว สองคู่ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งว่าผมไปเอาร้านใดมาเนาะก็ได้มาสองคู่ ตัวผู้สอง ตัวเมียสองเนาะ แล้วก็ได้โลปลามาเป็นกระจกสามมัน เนี่ย หนึ่งสอง ได้สามมัน นี่ ได้มาสี่ตัว เนี่ยเบิ่ง อืม อืม สี่ตัว สองคู่ ผู้สอง แม่สอง นน้ำเนี่ยผมก็พักไว้นะ สองคืนแล้ว พอเอาน้ำประปานี่แหละ เนี่ย สองคืนแล้วผมพักไว้แล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวปลาครับ ว่าผมได้ปลาอย่างมาเนี่ยเนาะ เสีย เสียใส่โคโลนี่แหละ เออลืม แล้วก็ได้เนี่ยมาน้ำนี่ ได้เกลือ เกลือ เกลือไอ้เกลือทะเลแหละ เกลือแบบ เขาไม่ได้ใส่ไอโอดีนไหม เนี่ย ถุงสิบบาท กับกากน้ำตาลมา กากน้ำตาลมาขวดหนึ่ง คนละสี่สิบบาท ซื้อมาจากตุจักรคือกัน เกลือก็ซื้อมาจากตุจักรคือกัน ว่าเสียมาเฮ็ด ไอ้ว่าสิมาทดลองเฮ็ดไอ้ไรแดงครับ แต่เฮ็ดบ่เป็นดอกก็สิเบิ่งตาม YouTube นั่นล่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ ได้แกะขวดโหลออกมาแล้วก็ล้างเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็จะเอาน้ำใส่ได้ทีนี้ น้ำที่ผมพักไว้นะครับ สองมื้อแล้ว อืม จะเป็นมือใหม่ครับ มือใหม่หัดเลี้ยงปลาด้วยครับเด้อ ใครมีคำแนะนำหยังก็แนะนำได้ครับ ทดลองเลี้ยงครับ โลนี้เป็นโลเก่าครับมีแล้วตะกี้เลี้ยงปลาหางนกยูง เลยมีแล้ว โอเค น่าจะพอนะ ทีมา มาเบิ่งตัวปลาเลยครับทีนี้นี่ นี่ครับตัวแรก ตัดเลย อึ๊บ ปั๊บเรียบร้อย ตัวที่สองครับ เรียบร้อย ตัวที่สามครับ
หาอะไรมาคั่นไว้ด้วยนะ
จ้ะ ตัวที่สี่
มันมีแต่สีขาวๆแต่บัด
ครับเรียบร้อยเดี๋ยวแค่เบิ่งใกล้ๆครับ เนี่ยครับออกมาแล้ว นี่ นี่ครับปลากัดครับ อันนี้ออกเป็นสีแบบสีมังกรแดงครับ นี่ตัวผู้ตัวเมีย อันนี้ อันนี้นี่เป็นตัวผู้ครับ ตัวผู้ สีมังกรแดง เห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เออนี่นี่แจ้งแล้ว นี่อันนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ นี่ นี่ตัวเมียครับ นี่ตัวเมีย ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว นี่ครับคู่หนึ่งครับ นี่มาแล้วนะนี่ตัวเมียครับ อืม อืม นี่ครับคู่หนึ่ง อันนี้สี อันนี้สีขาวครับ ขาวแพลตินัม นี่ตัวผู้ครับตัวผู้ อืม มาใกล้ๆ ขาวล้วนนะครับ ผมไม่ยังปนเลย นี่ครับตัวเมีย นี่ ตัวเมียขาวล้วนเหมือนกันครับ อืม อืม มืดครับ ไม่ค่อยเห็น นี่ เห็นบ่ อืม นี่ผู้เมีย ได้มาสองคู่ครับ คู่ละสามร้อย อืม จะเอามา มาลองผสมครับ มาลองเพาะพันธุ์เบิ่ง มือใหม่ครับ มือใหม่ จะออกลูกให้บ่รู้ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเติมใบหูกวางเข้าไปจังหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ ใบหูกวางที่ผมมักไว้เนาะ สองมือ ใส่กับน้ำนั่นล่ะ ใส่เกลือไปหน่อยนึง อืม อืม ใส่เพื่อแบบ ลดแบคทีเรียครับ ให้ปลาแข็งแรงครับว่า เข้าไป ให้สีปลามันเข้มขึ้นครับว่า ใส่เข้าไป ปลาบ่เครียดพร้อมครับว่า ป้องกันโรคน้ำ โอ้ประโยชน์หลายครับ ใบหูกวางเนี่ย เนี่ย เปลี่ยนสีละ อืม เรียบร้อย มาใกล้ๆครับ อืม นี่ สีเข้มขึ้นบ่ อืม หาวหาวตัวผู้นี่หาว โอเคนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมือผส มือผสมผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ คันบ่ตายก่อนนะ <laughs> ได้ละได้ละ เอาใจช่วยมือใหม่เด้อครับเด้อ ใครมีคำแนะนำหยังก็แนะนำมาได้ครับ โอเคครับ ไว้ต่อ อี พี สองครับ สวัสดีครับ